อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงเรียนรายวิชาการงานอาชีพนะคะ ก็คือง21101 โดยเรียนกับคุณครูรุสมิซาตาชูค่ะ เริ่มเรียนเลยนะคะไปหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 คือการใช้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการทำงานบ้านแล้วครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่านักเรียนได้รู้จักอุปกรณ์การทำความสะอาดภายในบ้านของนักเรียนได้หรือไม่ ถ้ารู้จักหรือว่าไม่รู้จักเรามาทบทวนดังนี้เลยนะคะ
อุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ 1. ไม้กวาดดอกหญ้า ลักษณะของไม้กวาดดอกหญ้านะคะ ไม้กวาดดอกหญ้าใช้ทำอะไร ใช้สำหรับกวาดพื้นที่แห้งและเรียบ เช่นพื้นไม้ พื้นปูน เป็นต้นนะคะ 2. ไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามยาว ลักษณะของไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามยาวนะคะ ทำจากก้านมะพร้าว วิธีการใช้งาน ใช้กวาดพื้นแห้งและเปียก กวาดใบไม้นะคะ 3. ไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามสั้น ลักษณะของไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามสั้นนะคะทำจากก้านมะพร้าวเหมือนกัน แต่จะไม่ตัดเป็นก้านยาวๆเลย แต่ด้ามจะเป็นด้ามสั้นๆนะคะ ลักษณะการใช้งานใช้เหมือนกันกับไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามยาวเลยนะคะ แต่อันนี้จะใช้บริเวณที่ไม่ใหญ่มาก บริเวณเล็กๆแคบๆนะคะ 4ค่ะ ไม้ปัดขนไก่ ลักษณะของไม้ปัดขนไก่ วิธีการใช้งานนะคะ ปัดฝุ่นละอองต่างๆ ที่เศษฝุ่นอยู่บนโต๊ะเก้าอี้ หรืออยู่ที่ ทีวีนะคะ ที่บ้านของเราสามารถปัดฝุ่นออกได้เลย โดยใช้ไม้ปัดขนไก่ 5. ไม้ถูพื้น ลักษณะของไม้ถูพื้นนะคะ ก็จะเป็นผ้าไว้ถู ไม้ถูพื้นก็มี หลายแบบมากเลยนะคะ การใช้งานใช้ยังไง ใช้เช็ดถูทำความสะอาดพื้น พื้นที่มันมีบริเวณกว้างๆนะคะจำเป็นต้องใช้ไม้ถูพื้น 6 ค่ะ ผ้าขี้ริ้ว ลักษณะนะคะเป็นเศษผ้าหรือผ้าต่างๆนะคะ การใช้งาน ใช้เช็ดถูทำความสะอาดพื้นได้นะคะ แต่ต้องเป็นพื้นที่มันบริเวณไม่ใหญ่มากเล็กๆนะคะ ไม่งั้นเราก็จะถูไม่เสร็จสักที แล้วก็เช็ดทำความสะอาด โต๊ะโซฟานะคะ 7ถังน้ำค่ะ ลักษณะของถังน้ำนะคะ มีไว้ใส่น้ำนะคะสำหรับไว้ไปถูพื้น 8นะคะ คือที่ตักผง ที่ตักผงนะคะ ลักษณะของที่ตักผง ใช้ทำอะไร ใช้ตักเศษผงหรือเศษขยะที่มันเล็กๆนะคะ ฝุ่นละอองต่างๆ ก็จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับลักษณะของอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน เรามาสรุปกันอีกรอบค่ะนักเรียน 1. ไม้กวาดดอกหญ้า 2. ไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามยาว 3. ไม้กวาดทางมะพร้าวด้ามสั้น 4. ไม้ปัดขนไก่ 5. ไม้ถูพื้น 6. ผ้าคีริ้ว 7. ถังน้ำ 8. ที่ตักผงหวังว่าเด็กๆคงจะจำกันได้นะคะ อุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน
โอเคนะคะ ในเมื่อเราดูวิดีโอจบแล้ว ทีนี้ชิ้นงานนะคะ ครูจะให้เราสำรวจอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านที่มีอยู่ในบ้านของตนเอง แล้วบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับชื่อ วิธีการใช้แล้วก็การเก็บรักษา อย่างเช่นตัวอย่างว่าสมมติเราเอาไม้กวาดดอกหญ้าวิธีการใช้ยังชื่อไม้กวาดดอกหญ้าวิธีการใช้แล้วก็การเก็บรักษา ให้นักเรียนทำลงไปในกระดาษรายงาน หรือไม่ก็กระดาษ A4 ถ้าไม่มีจริงๆก็ทำลงไปในสมุดของรายวิชาการงานเลยนะคะ ส่วนส่งเดี๋ยวครูค่อยบอกอีกที แจ้งอีกทีในไลน์นะคะ